สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมเฮ้อตีกันบ่มาเนาะค่ะ ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เป็นจังไดกันแน่เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะพาท่านผู้ชม FC นะคะมาตามต่อขอต่อนะคะ ที่ศาลปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นเนาะค่ะท่านผู้ชมบ้านหนองตอกแป้นที่มาก่อนหวยจะออกนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วทีนี้เลขเข่าถ้วยแจ่วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องน้ำบ่ได้ไปส่องแม่นบ่คือได้ส่องบ่ได้ส่องแต่ว่าช่องมาวินเพิ่นส่องเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเข้าถ้วยแจ่วนะคะ179เนาะค่ะกะหรือ779ก็ซ้ำเข่า3โตเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะบัดที่นี่งวดนี้ก็เลยพากันเดินทางมาตามต่อขอต่อขอโชคลาภขอเลขเด็ดไปฝาก FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเดินทางมากับทีมงานนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel บาวแพง Channel ป้าต๋อยคนมีเส้นแต่ว่าค่ะหนุ่มอาร์มไม่ได้มานะคะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ทีมงานทุกๆช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต๋อยคนมีเซนส์มาวินบ่าวแพ็ก Channel นะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาขอจุดเลขธูปนะคะ แล้วก็เขย่าเซียมซีแต่ว่าสีซองหมองถ้วยแจ่วให้หมู่เจ้าเมืองอยู่เนาะค่ะเห็นเข่ากะเลขเข่าอีหลีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ได้ซื้อไม้กวาดมาถวายปู่นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดบางหันกับได้บอกได้กล่าวเพิ่นไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าถ้าเลขเขาเด้อสิซื้อไม้กวาดไม้หยังเอามาไว้นี่ให้หาเถอะชาวบ้านหรือว่าผู้ใดไปมาจังซี่ก็ได้ปัดได้กวาดให้เพิ่นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็มาขอของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะไปดูบริเวณรอบๆนะคะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชมเนาะตรงนั้นจะเป็นพระพุทธรูปนะคะอยู่หมองหันสิเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่มางวดที่แล้วได้ไปส่องให้ท่านผู้ชม FC เมืองอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเทื่อนี้บ่ได้เข้าไปดอกเนาะ เดี๋ยวจะไปตรงที่ศาลปู่ตาเลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าวันนั้นน่ะ ได้ยินเสียงฝีเท้ายางค่ะท่านผู้ชม เสียงฝีเท้ายางแบบว่าเหยียบมาสิ นี่ นี่ นี่จังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงข้างๆเนี่ยเป็นใบไม้แห้งนะคะ มันสิเป็นแค่แบบทางยางก็คือนี่เป็นทางยางจั่งซี้มาจั่งซี้มาแต่ว่าบริเวณรอบๆก็คือเป็นใบไม้แห้งนะคะ แต่ไม่เห็นคน ได้ยินแต่เสียงฝีเท้ายางเนาะค่ะแต่บ่รู้ว่า เสียงอิหยังกันแน่นะคะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วเลขเขาเด้ เลขเขาสวยแก้ว FC เพิ่นเห็น179ช่องมาวินแมน เพราะว่ามีเลขแต่ว่ามีเขา
มื้อนี้บ่าวแพกมานำเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้บอกกับ FC บอกกับปู่เพิ่นไว้แล้วล่ะว่าถ้า เลขเขาบ่ว่าจุดใดจุดหนึ่งป้าต้อยสิได้นำไม้กวาดมากวาดทำความสะอาดรอบๆให้เพิ่นเพราะว่า
มื้อนี้ได้นำมาบ่
มาเอามาได้
นำมา
อยู่ไสล่ะ
นำมาเพิ่นมาวินเพิ่นให้มาวินเพิ่นถือมา
นำช่องมาวินพู้น
มาวินถือมาอยู่นะครับ
แต่ว่าเฮาก็ไปเก็บขวดเก็บหยังรวบรวมกันไว้ซะก่อนแล้วก็จั่งทำความสะอาดให้เพิ่น
แม่นค่ะ
เขาได้ศักดิ์สิทธิ์ จังหลวงปู่เพิ่นอยู่วัดนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ว่า ชาวบ้านเพิ่นก็ได้มาขอนู่นนี่นั่นบ่ว่าให้ลูกไปสอบไปบนบานศาลกล่าวเนาะมาขอให้ลูกไปสอบติดตำรวจทหารครูหมู่นั้นได้เบิด แล้วก็ให้โชคให้ลาภมาเรื่อยๆให้มาตลอด จังทีมงานมาขอก็ได้เด้ตะกี้ช่องหนุ่มอาม มาวินป้าต้อยมาก็เข้าคือกันเลขตรงกัน
เนาะค่ะ
แม่นบ่าวเขียดก็เคยมาร่ำถวายเพราะว่าเลขเข้า เออ
เนาะ ก็อันได้ยินชาวมาวินว่าเลขเข้าถ้วยแจ่วบ่ค่ะ
แม่นเลขเขาอยู่ถ้วยแก้ว
เลขเข้าอยู่ถ้วยแจ่วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC
ถือไม้กวาดมาแล้วนะครับ
เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
นี่มากันสี่ช่อง
ค่ะ
มื้อนี้ นุ่มอามบ่ได้มาเนาะ
แม่นุ่มอามบ่สบาย
นุ่มอามบ่ค่อยสบายท่านผู้ชม ไม่ค่อยสบายเพราะว่า
หนุ่มอาไม่สบายนะคะช่วงนี้
พักผ่อนบ่เพียงพอเป็นวินนะครับ
มันพักผ่อนน้อยเนาะค่ะ
ช่วงนี้คือเป็นปวดหัวนะครับ คุณผู้ชม
นุ่มอามทำงานหลายอย่างแล้วตีเกือบคืนครับ ตี 2 ตี 3ครับ
นี่เนาะค่ะได้นำไม้กวาดมา เพราะว่าบอกกับปู่แล้ว ถ้าเลขเข้าจุดใดจุดหนึ่งป้าต้อยสิได้ นำไม้กวาดมากวาดบริเวณรอบๆศาลแล้วก็ยก
นะคะปู่ตาน้องตอกแป้น นะปู่ตาบ้านน้องตอกแป้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเขาเนาะ ทางของมาวินของหัวแก้ว
เดี๋ยวจะได้ นำไม้กวาด
แต่บ่ผิดคำสัญญาเนาะค่ะเนาะ ได้นำไม้ก บวชมาถวายปู่
ข้างล่างก็เป็นโพนเนาะโอ้ยตอนว่ามาตอนที่แล้วไม่ได้สังเกตดูนะคะ มาทางหลังเป็นโพนท่านผู้ชมพุ่นโพนบักใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม นะเป็นโพนนะคะเป็นจอมปลวก
บ้านเก่าเพิ่นอยู่ข้างหลังมันบ่
เอามาเถอะว่าหันบ่คือบ่นึกว่ามีโพนตรงนี้ก็เป็นโพนนะคะนี่เป็นโพน
โพนอยู่ข้างหลังนะครับนี่ก็โพนได้นี่
แมน นี่กับโพนพุ่นกับโพน
โพนใหญ่นะครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือจอมปลวกนั่นแหละ
สุดยอด
นะคะ
ของนะครับมากราบไหว้นะครับ
โอ้ยข่อยเสียวสันหลังข่อยยางมาผู้เดียวสิ
มาไหว้เพิ่นมาถวายเพิ่นครับ มีกล้วยนะครับมีกล้วย
ไป นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว สิได้ไปเตรียมของกราบไหว้ ปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมของนะครับ
ไปค่ะ
ทูบบอก
ไปค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ก่อนอื่นก็สิได้ทำความสะอาดตรงศาลปู่ก่อนเนาะค่ะ ขยะหลายแห้ง โอ้ยลมอยากนอน ลมเนาะค่ะ อากาศลมเย็นดี แต่ว่าบ่มีถุงขยะเนาะ
เออเพิ่นยกขวดเวลามาถวายปู่เพิ่นสิ
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว ทำความสะอาดแล้วก็ สิไปเตรียมของกราบไหว้ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ยับเข้าไปอีก
สร้างอะไรนะ หมดเลย
สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
นะคะท่าน
สวัสดี
อีกครั้งนะ
ผู้ชม
ทั้งสี่ช่องนะคะ
ครับท่านผู้ชม FC ทั้ง 4ช่องเลยนะครับ หลังจาก ทำความสะอาดเสร็จก็ไม่ถึงกับว่าเสร็จดีนะครับ เพราะว่า ต้องมีกระสอบนะครับมาใส่ ขยะนะครับแต่ว่าที่ม่านบ่ได้เตรียมมานะ ว่าสิมา จะลืม แกงฝ้อยว่าสิมาซื้อแค่3-4 ดาม พอดีคนเดียวอยู่ดามเดียวลานคา เลยเป็นฝ้อยดามเดียวนะครับแต่ว่าพ่อเด็ก
แพ็คหมด
มันบ่กัด
อืม
มันเป็นมดปวก
ตัดออก เข้ากับตัดออกโลด
งวดที่แล้วเลขเข้าอยู่นะคะ ถ้วยแก้วออกมาวิ่ง
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นเลขขึ้นอยู่ตรง ถ้วยแก้วแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ179หรือ176นี่นะครับ อันนี้1นี่7นะครับ ยังเห็นอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาส่องดูใกล้อีกทีนะครับ เข้าทั้ง3ตัว เพราะว่า1กับ7มันเป็นพี่น้องกัน9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ
ใครจะจับ
สามตัวเด้อปูเลย มาตัวตามสิได้มาทำความสะอาดให้ ดีๆแค่นี้ให้ขายรถเขาสามโต เอฟซีเพิ่นก็จะได้ มารวมบูรณะรวมทำความสะอาดซื้อสิ่งของมาถวาย ให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพ่อ หรือว่าปู่ตาหนองตอกแป้น นะครับศาลก็จะได้ดูดีขึ้นเก่าๆนะครับ
มันมีเลขถูกในนี้
ไฟออกน้ำมัน ปิดไป เอาของใหม่ก่อนนะครับ ไปว่าอะไร
เปิดไหม
ห้องหวานกันนะ
ต้นขางก็กล้วย
คือบ่ดับ
เกิดอะไรนะ
เป็นหยังเพิ่นคือได้เอิ้น ปู่ตาหนองตอกแป้น
ปู่ตาหนองตอกแป้น ก็
แต่ประวัติเพิ่น
บ่ฮู้ที่ไปที่มากันแต่ว่าเบิ่งลักษณะการปั้นหุ่นปู่เพิ่น
เพิ่นน่าจะเป็นช่างเก่าบ่
เออคือ
เป็นช่างเก่า
ลักษณะการใส่ซิวใส่ค้อน เจาะไม้เจาะแป้นนะ เพิ่นเลยเอิ้นปู่ตาหนองตอกแป้นหรือว่าบ้านนี้เขาเอิ้นบ้านหนองตอกแป้น
จุดเทียน
ไฟมาก่อน
ไฟไฟผู้
อันนี้นะครับท่านผู้ชม
เอาตั้งไว้หั่น
ขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะครับ
แต่ว่ามันใบไม้หลายเพราะว่ารอบข้างรอบแอวนี่ รอบศาลปู่นี่มีแต่ต้นไม้เนาะค่ะ
ต้นไม้หลาย
เข้าสามโตตรงๆเด้อปู่งวดนี้ ลูกหลานสิได้นำไม้กวาดมาถวายอีก เพราะว่ามันต้องมากวาดใบไม้ใบไหลตอมไว้
ครับลมนะครับลมจุดเทียนเราอาจสิดับ เดี๋ยวผมจุดธูปก่อน
เขาข่าวว่าวันที่ 25สิมีพายุฝนเข้ามาอยู่ เทิงลมหนาวเทิงฝน
จะหนาวกลับมาอีกบ่
มีฝนนำ
สาธุ
ลม
ตรงๆเด
ท่านผู้ชม้
อ
เลยก็เปิดแฟลช
ทางนี้ก็ได้นะ
ได้มันเก้าพันเลขไม่เข้า โอเคทางเลข ทางนี้ เลขเขาเลขแก้ว สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ
สาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ศาลปู่ตาหนองตอกแป้นแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้น น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาตามต่อขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปให้กับ FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม เพิ่มบุญบารมี ปู่ตาหนองตอกแป้นอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้ลูกหลานจึงได้ เดินทางมาขอโชคขอลาภ นำปู่ ขอให้ปู่ได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภโดยให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 3โตตรงๆเด้อปู่ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2568ให้ได้3โตตรงๆดังเปรี้ยงป้างไปทั่วโลกเลยเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุ
สาธุสาธุเด้อปู่ สามตัวตรงๆเลย
ลมนี่ก็ลมเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่หนาวปานใด
ไปยาสูบที่หันแล้วอย่างง่ายเลย มาสูบยา ติดต่อยามีซ่องยา หลวงปู่เพิ่นมักสูบยานะครับเพิ่นก็ไป ต่อยาให้เพิ่นจักสองม้วน สามตัวตกเด้อปู่เด้อสูบยามาเด้อปู่ อ่ะบ่าวแพทเดี๋ยวเซฟซี่มั้ง
มาแบกหัวตะมาเถื่อแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่
มาก็มา แม่น
มาครั้งแรกวะ
มาครั้งแรกนะคะบ่าวแพ็ก
เอา ผู้นี่บ่นำทางมา
นำกลมาตอนนี้
มาพี่มาพี่มาเขากองน้ำกันพี่มา
มาพี่มานั่งผีน้ำกันมา
มากินขนม
มารับเศษปูตัน ลูกหูนะ
บอกแพ็ค
ไม้แรกนะคะท่านผู้ชม
เซียมซีไม้แรก
หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4 นะครับ
หมายเลข 4เนาะค่ะท่านผู้ชมหมายแรกหมายเลข4
ไม้ที่2ออกมาแล้วครับ
ไม้ที่2หมายเลข6
หมายเลข6
46
46นะคะ46 46นะคะท่านผู้ชม เซียมซีอีกไม้หนึ่ง เอา
ไม้ที่สาม
ให้เจ้าวอโหลด
หมายที่3นะครับ หมายเลข8ครับท่านผู้ชม
6 4 8
4 4 6
4 6 8
468
8 468หรือว่า498เนาะค่ะท่านผู้ชม
เอา68พ.ศ. ปีใหม่ก่อน
แม่นบ่ทันได้ออกเด้บ่ทันได้มาเด้
เพราะท่านน่ายังไม่มีนะครับ
เก็บ
ผมว่า
นะคะ
โอ
ได้นะครับ
น่าตามนะครับ
้
น่าตามเลย
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับ
468
ตัวเลขนะครับ
ค่ะ
แม่นค่ะ
กับปูตาน้องตอกแป้น
เดี๋ยวรอเลขทูบนะคะท่านผู้ชมเนาะ รอเลขทูบก่อน
แต่ว่า เห็นเลขอยู่ใต้ฐานองค์ปู่เพิ่นไหม เห็นบ่เจ้าต่อยเห็นบ่ นี่
อยู่ข้างนาน
เป็นคือ เป็นคือ90หรือ เป็นคือ091หรือ190นี่แหละแต่ว่าเลขหนึ่งคล้ายๆกับเลขหก
อืม
นี่สามตัวเลย
อืม
นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจังไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขธูปใหม่ได้สองตัวละ
แม่น แต่ว่าเลขถ้วยแก้วนี่ก็ยังคงอยู่นะครับ
เห็นอยู่บ่
นี่ยังเห็นอยู่ ยังเห็นเป็น176หรือ179อยู่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยเอากล่องมาซองมือไกลๆนะครับตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ไป2ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ไหม้ไป2ตัวแล้วนะครับ
พาไปเบิ่งข้างหลังครับ
เอา
เออ
ที่ยางมากเหมือนกันมาพอกับอาจารย์เพิ่นว่า งวดที่แล้วหลังจากเขากลับไปแล้ว มีคนมาขอมาจุดธูปขอ ได้3ตัวได้เยอะต่อย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมาจุดได้119นะ วันนี้เพิ่นว่าได้เพิ่นเคยเบิ่งคลิปเนาะเพิ่นเคยเบิ่งคลิปเพิ่นว่า1กับ7ทางช่องมาวินช่องน้องอามทีมงานเท่านี้ล่ะ ว่า1 กับ7พี่น้องกัน
อ๋อ
วันนี้เพิ่นก็ไปซื้อนะครับเพิ่นก็ตี1นี่เป็นเกียรตินำ
119 11
เพิ่นได้3โตทั้งตอดนำ
อืม
นะครับ อันนี้ก็
119779
แม่น หลังจากไอ้เฮากลับไปน่ะที่มาถ่ายคลิปตอนนั้น
หือเลขธูปสิบ่ตรงกับบ่าวแพ้เขย่าเซียมซีบ่ มีลุ้นเด้อเห็นหัวแหลมๆ
เอาเห็น 0เห็น6
หัว ตัวไทยหัวแหลม
มี 0มี
เออ
6ตัวสุดท้าย
ๆหัวแหลมๆ
คล้ายๆจะเป็นเลข4
เออ
ไป เดี๋ยวเอากล่องไป
ไป
ไปเอากล่องมาเบิ่งกันนะครับ
เมืองเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
ไปค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว พาไปเมืองเลขธูปไม่ยังนี่
ดีนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปดู
อะไรเนี่ย
เพิ่นอยากเข้ามานำ
โอ้นี่บอก
เข้ากล้องนำ
อันนี้แต่ก่อนเป็นนั่งข้างเนาะมื้อนี้เพิ่นตามหลังเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าเข้ามา
น่าจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ เลขธูปค่ะท่านผู้ชม
ไปดู
061 หรือว่า
ฮะ
091
061เอาคือเลข4แต่เบิ่งอยู่ไกล
เอา
เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ไอ้เลข4ได้นำเพราะว่ามันเป็นล่างๆ
โอ้เลขซี่เลขซี่นั่น
นั่นเบิ่งในกล่อง
เอาที่แรกมันขีดเดียวเนาะ มันโอ้ยเลขหนึ่ง
แต่
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เอาแล้ว
บ่ หูแล้วพอ
เลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
นี่
เนาะค่ะท่าน
มาเบิ่งไกลๆเลข4เลยครับนี่
061
ด้านหลังศาลปู่ก็เป็นโพนเนาะค่ะ
ต้องเบิ่งตรงๆนะจะเบิ่งเอียงนี่
เป็นหยังคือด้าน ศาล
เห็นบ่นี่ผู้เจ้าเบิ่งได้
เอาสิ061 หรือว่า 064 ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ
ประมาณนั้นนะครับ061หรือ 064
หรือมูเจ้าเห็นเป็นตัวใดก็ตามนั้น นะคะท่านผู้ชม
มันก็คล้ายๆเลข4 คิดว่าเป็น1ก็ได้เป็น4ก็ได้นะครับ 061
ตามนั้นนะ ตามนั้นเลยนะคะ
แป้นเนาะค่ะเนาะ
064 นะครับสำหรับเลขธูป
ที่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านเนาะค่ะที่
เลขธูป กับปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นนะคะ
เป็นศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเห็นตัวว่า 061ครับ
ศาลปู่ตา แป้น
061นะครับหรือ064นะครับก็
นี่ครับ
คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์นะครับ
จะพา ท่านผู้ชมมาดูถ้วยแก้ว
คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ091ก็ได้ นะครับหรือ 094 ก็ได้นะครับ061
แก้วที่
064โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ที่ผมเห็นงวดที่แล้วตรงนี้นะครับนี่เห็นเป็น
นี่เนาะค่ะชาวบ้านเพิ่นก็ได้นำข้าวปีข้าวเดือน
179 176
ข้าวปีข้าวเดือนมาถวายปู่เนาะค่ะเนาะนี่เป็นข้าวเปลือก
นี่นะครับ แล้วก็งวดนี้ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าเห็นเป็นตัวไหนมั่ง
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ได้นำข้าวมาถวายปู่
เลข
อันนี้เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นเป็นเกวียนเป็นล้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
เห็นทั้ง 3ตัวเลยนะครับงวดที่แล้วที่ผมเห็น
เป็นเกวียน แต่สมัยเก่าเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นศาลเก่าบ่นี่เนาะ ศาลเก่าเพิ่นแม่นบ่
บ่อันนั้นเพิ่นเป็นศาลนั่น
ผมเห็นงวดนี้มันคล้ายๆเลข 3
ศาลเขาอิหยังเพิ่นนั่นล่ะแม่น
ศาล
เป็น 3เป็น7เป็น5เป็น2
เอาบ่
ศาลเก่าเพิ่นก็คืออยู่นี่เลยแล้วเพิ่นมาบูรณะขึ้น กับศาลปู่ตาน้องตอกแป้น
เลข งวดที่เคยเป็นเลขเก่า
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะ
คล้ายๆเลข
แต่ว่ามาบางหันนี่หนุ่มมาเพิ่นเห็นเลขอยู่นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ตอกแป้นเนาะค่ะเนาะ
อยู่หลังปู
แม่นเป็นยักษ์ใหญ่เป็นอิหยังนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
1 กุมภาพันธ์ 2568
เห็นเป็นตัวใดล่ะ
นี่เป็น 4ดิ
061
4เนาะ
เป็น4เป็น 1บ่
61 64ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเอาเนาะ
แม่น 41 เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า7อยู่พี่เด้อนี่7 แน่นอน
หืม
061หรือว่า
แม่นบางหันเพิ่นก็ว่า47เด้ที่เพิ่นมาแต่ว่าอันนี้คันเบิ่งสองตัวนี่คือ 41หรือ 47บ่
ตัวเลข ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮ้ยข้างล่างกับ4 1เอ้ย4
41
7เด้
ทีมงาน
เลข7 เด้นี่เลข7เบิ่งในกล่องเป็นเลข7เลย
47 โอ้ 47 47 41เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ทุกท่านโชคดี
47 41
บุญวาสนาโชคชะตาบ่คือกัน
โอเคครับก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
เพิ่นก็ได้นำกล้วยมาถวาย
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้
เอาแผกห้างหยัง
นำกล้วยนำข้าวเหนียวมาถวายปู่
ใช่
ห้างหยังนี่
เก่าเนาะค่ะ มาถวายกับศาลปู่ตา
ทั้งแปดทั้งต่อ
สาธุเด้อปู่ตาน้องตอกแป้น
รังอะไร บ่แตนกับตอละเนี่ย
ได้ขอเลขเด็ด
ท่านผู้ชม
เพื่อสิไปฝาก FC ทางบ้าน ให้ปู่ได้เปิดโชคเปิดดวงให้กับ
สารเพ
FC ทางบ้านให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำปู่
โพ่นอยู่ข้างหลัง
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนไปอีก
ไป นะคะ ตามนี้เนาะท่านผู้ชม
ถ้าวางงวดนี้ไอ้ต่อยเห็นว่าอยู่ฐานเพิ่น
โอ้นี่น่ะ
แม่น
มันว่าเห็นเลขอยู่ฐาน
เห็นเป็น190หรือ091นี่แหละ ที่เห็นได้แต่ว่า
เบิ่งทางใดนี่ เบิ่งทางนี้
นี่แหละ
091เห็นเป็น091
น้องหน้าไว้เห็นเป็น091หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดกับเบิ้งนะครับเนี่ย นะครับท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ทีมงานดูก่อนนะครับ
091นี่091เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่อยู่หมองเพิ่นตอกเลยครับผมเพิ่นตอก
อ๋อ 091
ปูตาเพิ่นตอกไว้เลยนี่
เฮ็ดเป็น 091 091 หรือ061เนาะค่ะท่านผู้ชม
เข้าแท้ปังแท้ครับท่านผู้ชม 3โตแท้ครับวันนี้ เอ้า
เอา
ตรงกับเลขทูป
ตรงกับเลขทูป
เอา
เป็นไปได้จังไหนเนี่ยเอาเป็นไปได้จังไหน
เออ
โอ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชม
ตรงกับเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
อ้าวตรงกับเลขธูปค่ะท่านผู้ชม หม้องที่ปู่ตาเพิ่นใส่
ตรงกันเป๊ะเชะเลยครับ โอ้โห
เพิ่นใส่
ปฏิโทปฏิโท
ไอ้ซิวตอกลง
บ่น่าเสียเลย อีหลีเลยครับท่านผู้ชมนี่อีหลีอีหลี
061หรือ 091ซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกันกับที่มาจุดขอ
นี่ครับนี่เลขทูบนี่
นะคะท่านผู้ชม
เลขทูบที่เห็นเป็น061หรือ064 นะครับท่านผู้ชมแต่
อืม
ตามนั้นนะครับ
มันไปตรงกับ เลขอยู่ที่ฐานปู่
ตรงกับเลขถูกแต่ว่าถ้าตรงเนี่ยก็คือมีสิทธิ์
แม่นมีลุ้นมีลุ้น
นะครับท่านผู้ชม
มีลุ้นนะครับ
เห็นไหมครับนี่
ถ้าตรงแบบนี้
ตรงมีลุ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับ
แต่ว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นะคะท่านผู้ชมก็ตามนั้นเนาะ กับ ศาลปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะที่ทางช่องนะคะทางช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ทีมงานนะคะได้ เสนอได้หาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วก็ ดูคลิปอย่างมีสตินะคะท่านผู้ชมค่ะก็ตามนี้เลยนะคะเลข CMC เลข CMC ได้ 468เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขธูปได้061หรือว่า064เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ตามนั้นนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำไว้ด้วยนะคะกดตรงกระดิ่งแล้วก็คำว่าทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ รอติดตามชมคลิปต่อไปเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าน้องน้ำสิ ได้เดินทางไปขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดเนาะค่ะจากหมองใดไปสถานที่แห่งใดไปกลางวันหรือว่ากลางคืนไปกับทีมงานหรือว่าไปกับใครนะคะท่านผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้น้องน้ำ Channel แล้วก็ทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชม FC ไปก่อนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ